เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ร่างกายก็เข้าสู่ “โหมดเสื่อมถอย” โดยอัตโนมัติ หัวใจเต้นช้าลง สมองล้า พลังงานชีวิตลดลง ภูมิคุ้มกันถดถอย แต่ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สุขภาพในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นักวิจัยทั่วโลกได้ค้นพบสารธรรมชาติที่ช่วยชะลอวัยและส่งเสริมสุขภาพจากภายใน นั่นก็คือ เรสเวอราทรอล ยืนยันด้วยงานวิจัยกว่า สามหมื่น ฉบับบน PubMed ศึกษาผลลัพธ์ของเรสเวอราทรอลต่ออายุขัย สุขภาพหัวใจ สมอง และระบบต้านการอักเสบ ถ้าคุณฉลาดพอที่จะ “ทดลองกับตัวเอง” ขอแนะนำให้คุณลอง เรสเวอราทรอล Dr.Vee ที่สกัดจากมัลเบอร์รี่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทะเบียน อย. ปลอดภัยมั่นใจได้ สูตรเข้มข้น เห็นผลใน สอง กระปุก ใน หนึ่ง เดือน นี่ไม่ใช่แค่ “อาหารเสริม” แต่คือ “การลงทุนในสุขภาพระยะยาว” ถ้าคุณกล้าทดลอง คุณจะได้รู้คำตอบด้วยตัวเอง เราท้า! สำหรับคนฉลาดเลือกอย่างคุณ เริ่มต้นดูแลตัวเองวันนี้ ก่อนสายเกินไป